สวัสดีครับวันนี้ผมแอดมินแทนนะครับมีตัวเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ Lithium 18650 USB 4 ช่องนะครับก็คือพอร์ต Input เป็นพอร์ต Input แบบ USB นะครับแล้วก็รางชาร์จเป็นรางชาร์จแบบ4ช่องนะครับ ก็คือชุดนี้จะตัดเมื่อไฟเต็มที่ 4.2 โวลต์นะครับ แล้วก็ข้อดีของเจ้าตัวเครื่องชาร์จตัวนี้ ข้อดีก็คือว่ามันสามารถที่จะชาร์จแบตที่มีแรงดันต่ำเรียกว่าแรงดันประมาณ 0.5 โวลต์ให้เป็น ขึ้นมาเป็น 4 โวลต์อะไรอย่างนี้ได้นะครับเพราะว่า หลายๆเครื่องที่เป็นเครื่องชาร์จแบบ ราคาแพงๆราคา 400 500 หรือว่าหลักพันนะครับ เครื่องพวกนั้นจะมีตัววงจรที่ป้องกันการ detect เวลาแบตต่ำนะครับก็จะตีว่าแบตนั้นเสื่อมไปเลย แต่สำหรับเพื่อนที่มีแบตใช้แบตแล้ว ไม่มีตัว protect ในการตัดแบตเวลาแบตมันต่ำหรือเกินไปอย่างเงี้ย ก็เครื่องตัวนี้มันสามารถที่จะชาร์จได้นะครับก็คือมันจะ boost จาก 0 โวลต์เนี่ยให้เป็น 4.2 โวลต์ ขอแค่เพียงว่าสเปคของการใช้งานของแบตที่เอามาชาร์จตัวนี้จะต้องเป็นถ่าน Lithium 18650 หรือว่าสเปคที่มีแรงดัน เมื่อแบตเต็มอยู่ที่ 4.2 โวลต์นะครับ ก็คราวนี้ก็คือว่าการใช้งานก็คือว่า เราจะเสียบ ตัวถ่านนะครับตรงนี้ แล้วก็จะมีไฟแสดงสถานะ ที่แบตกำลังชาร์จด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อแบตเต็มก็จะเปลี่ยนจาก ไฟแสดงสถานะสีแดงก็คือกำลังชาร์จแล้วก็เมื่อแบตเต็มก็จะเป็นสีเขียวอะครับ สำหรับพอร์ต Input ก็จะเป็นพอร์ต Input แบบ USB นะครับ พอร์ต Input แบบ USB การชาร์จ ตอนนี้ผม มีไฟอยู่ที่ 5 โวลต์นะครับพอร์ต Input ก็คือใช้ไฟ 5 โวลต์ในการชาร์จ นะฮะ ก็ อย่าง ไฟแสดงสถานะสีแดงพวกนี้นะครับก็คือ แสดงว่าแบตกำลังมีการชาร์จ มันก็จะชาร์จไปเรื่อยๆแล้วก็เมื่อแบตเต็มนะครับตรงไฟนั้นก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็สถานะของวงจรก็จะตัดไม่มีการไหลของกระแสเข้าสู่ตัวแบตนะครับ เราจะได้แบตที่มีความจุแบบเต็มๆสำหรับการเครื่องชาร์จชุดนี้นะครับ ในราคาที่ย่อมเยามากๆนะครับกับข้อดีของตัวเจ้าตัวนี้ก็คือชาร์จแบตแรงดันต่ำได้แล้วก็การใส่ แบบกลับขั้วนะครับบางทีเวลาเราเผลอหรือว่าเราลืมอะไรอย่างเงี้ยครับการใส่กลับขั้วอย่างเงี้ย ตัววงจรก็ เนี่ยครับวงจรก็จะไม่มีการชาร์จเข้าตัวตรงช่องนี้แต่ว่าช่องพวกนี้ที่ต่อถูกวงจรก็จะทำการชาร์จไป นะ ผมก็จะกลับ มี ก็วงจรก็จะทำงานปกติ อันนี้คือเป็นวงจร Protect การ ใส่แบตกลับขั้วตัวนี้ เป็นพื้นฐานที่ความปลอดภัยของเครื่องชาร์จทุกเครื่องจะต้องมีนะครับ แต่ว่าจุดเด่นของเครื่องนี้ก็คือว่าชาร์จแบตแรงดันต่ำได้ แล้วก็ มีวงจร Protect ได้ ใช้พอร์ต Input USB จากอะแดปเตอร์ ของเราที่เรามีอยู่แล้ว ใช้กับร่วมกับตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน ครับ คลิปนี้ก็มานำเสนอในตัวเครื่องชาร์จนะครับ เครื่องชาร์จจะเป็นตัว 4 สล็อตตัวนี้นะครับ ก็ สนใจยังไงก็ติดต่อกลับมาได้นะครับ ผมแอดมินแทนนะครับ ยังไงฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ